สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนเคยได้ยินสุภาษิตว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นไหมคะ แล้วนักเรียนทราบความหมายของสุภาษิตนี้ไหมคะ สุภาษิตว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นหมายความว่าลูกย่อมไม่แตกต่างจากพ่อแม่มากนัก แสดงว่าเราเนี่ยมีความรู้ทางด้านพันธุกรรมมาตั้งแต่ในอดีตแล้วแต่นักเรียนทราบไหมคะว่าผู้ที่ค้นพบความรู้ทางพันธุกรรมและสามารถสรุปเป็นกฎการถ่ายทอดได้เขาผู้นั้นคือใคร ความรู้ที่เขาค้นพบคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการค้นพบของเมนเดลตอนที่หนึ่งค่ะในปลายคริสตศตวรรษที่สิบเก้ามีบาทหลวงชาวออสเตรียชื่อ เกกอร์โยฮันเมนเดลเขาได้สนใจศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา เหตุที่เมนเดลใช้ถั่วลันเตาในการศึกษาเป็นเพราะว่า ถั่วลันเตาเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและให้ผลในระยะเวลาอันสั้น ลักษณะของถั่วลันเตามีมากมายหลายลักษณะ แต่เมนเดลเลือกลักษณะที่มีการถ่ายทอดและมองเห็นได้อย่างชัดเจนเพียงเจ็ดลักษณะ ลักษณะเหล่านั้นคือ รูปร่างของเมล็ดได้แก่เมล็ดกลมและเมล็ดขรุขระ สีของเมล็ดได้แก่ เมล็ดสีเขียวและเมล็ดสีเหลือง รูปร่างของฝักได้แก่ฝักอวบและฝักแฟบ สีของฝักได้แก่ฝักสีเขียวและฝักสีเหลือง ตำแหน่งของดอกได้แก่ดอกเกิดที่ลำต้นและดอกเกิดที่ยอด สีของดอกได้แก่ดอกสีม่วงและดอกสีขาว ความสูงของลำต้นได้แก่ลำต้นสูงและลำต้นเตี้ย ในการทดลองตอนแรกเมนเดลได้ศึกษาลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเพียงหนึ่งลักษณะ เช่น ศึกษาลักษณะสีดอกโดยผสมพันธุ์ถั่วดอกสีม่วงกับถั่วดอกสีขาวแล้วสังเกตสีดอกของถั่วรุ่นลูก โดยไม่สนใจลักษณะอื่นเลยเช่นความสูงของลำต้นสีของเมล็ด เรียกการผสมลักษณะนี้ว่าการผสมโดยพิจารณาลักษณะเดียวหรือ Monohybrid Cross ในการทดลองเมนเดลต้องแน่ใจว่าถั่วที่ใช้ในการผสมพันธุ์ต้องเป็นพันธุ์แท้ การตรวจสอบว่าเป็นพันธุ์แท้หรือไม่ทำโดยปลูกต้นถั่วแล้วปล่อยให้พืชถ่ายเรณูในดอกเดียวกัน หรือเรียกว่าผสมตัวเอง ไปหลายๆรุ่น ลูกทุกรุ่นจะต้องมีลักษณะเดียวกับรุ่นพ่อแม่ เช่น ถ้าต้นถั่วเป็นดอกสีม่วงพันธุ์แท้ เมื่อผสมตัวเองไปเรื่อยๆ ลูกทุกรุ่นจะมีดอกสีม่วง เมื่อคัดเลือกต้นพันธุ์แท้ได้แล้ว ก็นำต้นพันธุ์แท้ที่มีลักษณะที่ต้องการมาผสมข้ามดอก แล้วสังเกตลูกที่เกิดขึ้น เช่น ตอนที่เมนเดลศึกษาสีของดอกของลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์แท้ดอกสีม่วงกับต้นแม่พันธุ์แท้ดอกสีขาว เขาตัดอับเรณูของดอกสีม่วงทิ้งไป แล้วใช้ถุงคลุมไว้ เพื่อไม่ให้มีเรณูใดเข้าไปผสม จากนั้นจึงเขี่ยเรณูจากดอกถั่วพันธุ์สีขาว มาแตะที่ยอดเกสรเพศเมียของดอกสีม่วง และใช้ถุงคลุมไว้ดังเดิม รอจนติดผล จากนั้นจึงนำเมล็ดแก่ไปเพาะจนเจริญเติบโต สังเกตสีดอกของต้นลูก ตะกี้นี้ที่ครูเล่าไป ครูขอให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามครูหน่อยนะคะ เพราะเหตุใดจึงต้องตัดอับเรณูของดอกสีม่วงออก ก็เป็นเพราะว่าต้องการป้องกันไม่ให้เกิดการผสมระหว่างเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน นอกจากสีดอกของต้นถั่วแล้ว เมนเดลก็ใช้วิธีเดียวกันเพื่อศึกษาลักษณะอื่นอีก หก ลักษณะ ได้ลูกรุ่นที่หนึ่งมีลักษณะดังตาราง เช่น ในการศึกษารูปร่างของเมล็ด เมนเดลนำถั่วพันธุ์แท้เมล็ดกลม มาผสมกับถั่วพันธุ์แท้เมล็ดขรุขระ ได้ลูกรุ่นที่หนึ่ง มีเมล็ดกลมทั้งหมดทุกต้น ครูอยากให้นักเรียนศึกษาลักษณะอื่นๆจากข้อมูลในตาราง แล้วตอบคำถามครูนะคะจากบทเรียนในวันนี้เราสามารถสรุปเป็นผังมโนทัศน์ได้ดังนี้ค่ะ เมนเดลศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา ด้วยการผสมโดยพิจารณาลักษณะเดียว สรุปได้เป็นกฎการแยก โดยลักษณะทางพันธุกรรมมีทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อย นักเรียนคิดว่าลักษณะที่ไม่ปรากฏออกมาในลูกรุ่นที่หนึ่งนั้นหายไปไหนคะ เมนเดลทำการทดลองต่อไปโดยนำลูกรุ่นที่หนึ่งผสมตัวเองได้ลูกรุ่นที่สองมีผลดังตารางค่ะ จากตารางจะเห็นได้ว่าเมื่อนำต้นถั่วเมล็ดกลมรุ่นที่หนึ่งผสมตัวเอง ลูกรุ่นที่สองจะมีเมล็ดกลม ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เมล็ด และมีเมล็ดขรุขระ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เมล็ด ถ้าลองคำนวณเป็นอัตราส่วนก็จะพบว่าอัตราส่วนเมล็ดกลมต่อเมล็ดขรุขระจะประมาณ สามต่อหนึ่ง ส่วนลักษณะอื่นๆก็ให้ผลที่คล้ายคลึงกันค่ะ ครูมีคำถามอยากจะให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คำถามมีอยู่ว่า เมื่อนำลูกรุ่นที่หนึ่งผสมพันธุ์ภายในดอกเดียวกัน รุ่นที่สองจะมีลักษณะอย่างไรคะ ตอบได้ไหมคะ ก็จะมีลักษณะของรุ่นพ่อแม่ปรากฏมาทั้งสองลักษณะในอัตราส่วนประมาณ สามต่อหนึ่ง ใช่ไหมคะ จากตารางนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลักษณะที่ไม่ปรากฏออกมาในรุ่นที่หนึ่ง ไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่จะซ่อนอยู่ในรุ่นที่หนึ่งและเมื่อนำลูกรุ่นที่หนึ่งมาผสมตัวเองลักษณะเหล่านั้นจึงมาปรากฏอีกครั้งในลูกรุ่นที่สอง นักเรียนคิดว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ คำตอบนักเรียนจะรู้ในการค้นพบของเมนเดลตอนที่สองค่ะ เมนเดลเรียกลักษณะที่ปรากฏในลูกรุ่นที่หนึ่งว่าลักษณะเด่น และลักษณะที่ไม่ปรากฏในลูกรุ่นที่หนึ่งแต่กลับมาปรากฏในลูกรุ่นที่สองว่าลักษณะด้อย ครูมีคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะเด่นและลักษณะด้อย ให้นักเรียนตอบไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ จากตารางผลการศึกษาต้นถั่วของเมนเดล ลักษณะใดของถั่วเป็นลักษณะเด่นคะ นักเรียนมาดูรูปร่างของเมล็ดลักษณะใดคะ เมล็ดกลมเป็นลักษณะเด่นใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเมล็ดกลมเนี่ยปรากฏในลูกรุ่นที่หนึ่งส่วนเมล็ดขรุขระไม่ปรากฏในลูกรุ่นที่หนึ่งแต่กลับมาปรากฏในลูกรุ่นที่สองนั่นแสดงว่าเมล็ดกลมเป็นลักษณะเด่นและเมล็ดขรุขระเป็นลักษณะด้อย แล้วสีของดอกล่ะคะลักษณะใดเป็นลักษณะเด่นคะ ดอกสีม่วงใช่ไหมคะ ลักษณะของฝักล่ะคะ ฝักอวบใช่ไหมคะ และความสูงของลำต้นล่ะคะ ก็คือต้นสูงนะคะ ส่วนลักษณะที่ไม่ได้ตอบเนี่ยจะเป็นลักษณะด้อยทั้งหมด ก็จะได้แก่ดอกสีขาว ฝักแฟบ และต้นเตี้ยค่ะ จากผลการทดลองผสมพันธุ์ต้นถั่ว เมนเดลตั้งสมมติฐานโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์มาอธิบายว่า ลักษณะแต่ละลักษณะถูกควบคุมด้วยหน่วยควบคุมลักษณะ ซึ่งเมนเดลเรียกว่า factor factor นี้จะอยู่เป็นคู่ในเซลล์ร่างกายของพ่อและแม่ เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ factor ที่อยู่เป็นคู่จะแยกจากกันเป็น factor เดี่ยวในเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์ สมมุติฐานนี้ต่อมารู้จักกันในชื่อว่ากฎการแยก และเมื่อเซลล์สืบพันธุ์มาปฏิสนธิ จะทำให้ได้ไซโกตซึ่งเป็นรุ่นลูก มี factor ที่อยู่เป็นคู่เช่นเดิมอีก ปัจจุบันเราเรียก factor หรือหน่วยควบคุมลักษณะว่ายีน จากบทเรียนในวันนี้เราสามารถสรุปเป็นผังมโนทัศน์ได้ดังนี้ค่ะ เมนเดลศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา ด้วยการผสมโดยพิจารณาลักษณะเดียว สรุปได้เป็นกฎการแยก โดยลักษณะทางพันธุกรรมมีทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อย ความรู้ที่เมนเดลค้นพบเป็นพื้นฐานของการศึกษาพันธุศาสตร์ในปัจจุบัน เมนเดลจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ สำหรับการเรียนในวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ